สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงจากการอ่านไพ่ยิปซีนะครับ เป็นดวงรายวันดวงประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้งเจ็ดวันเกิดนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์นั้นก็ขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงนะครับกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมาในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนในทุกรูปแบบนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับอะไรที่ท่านได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับก็กำลังจะเกิดผลสำเร็จเข้ามา ได้รับผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีหรือใครที่มีอะไรเตรียมการไว้ก่อนหน้านี้นะครับในการรอโอกาสรอจังหวะในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ไปสู่ทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองนะครับก็ได้เป็นโอกาสของการที่จะได้เริ่มต้นบางท่านอาจจะมีการเดินทางไปติดต่อหรือเจรจาในเรื่องการงานธุรกิจที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะเดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยที่อาจจะไปเตรียมการไปวางโครงการหรือไปคุยเจรจาติดต่ออะไรก็ตามนะครับกับการที่จะเริ่มต้นกับโครงการที่ได้เตรียมไว้พอสมควรนะครับที่เป็นทิศทางของจะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในเส้นทางการเงินในวันนี้ชาววันอาทิตย์นะครับใครที่รอผลประโยชน์รอรายรับอะไรเข้ามานะครับก็กำลังจะเข้ามาเติมเต็มนะครับสู่ความเติบโตเงินตราจากต่างประเทศบางท่านนะครับก็จะดึงดูดเข้ามาด้วยบางท่านก็จะได้รับเงินด้วยพลังแห่งความเมตตากรุณาปราณีหรือความถูกรักถูกเมตตาถูกเสน่หานะครับที่มอบ ติดตามการเงินก้อนโตๆนะครับหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับบ้านที่ดินหรืออาจจะเป็นรถก็ได้นะครับที่อาจจะถูกหยิบยื่นมาให้ที่จะได้รับเข้ามานะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับคนโสดก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักเกิดขึ้นได้ในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามาใกล้รอจังหวะรอโอกาสของการที่จะมีรักนะครับบางทีมีการเดินทางถึงต่างประเทศพบกับชาวต่างชาติได้ด้วยหรือบางทีชาวต่างชาติเดินทางมาพบมาเจอมาสานสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันบางคนบางท่านนะครับอาจจะมีการพิจารณารอโอกาสรอจังหวะที่อยากจะพัฒนาในความเป็น เพื่อนหรือกัลยาณมิตรนะครับที่จะยกระดับขึ้นเป็นความรักก็เกิดขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลใจใส่ให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาเป็นปัญหา ในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับมีการดูแลทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับก็เติมพลังความรักล้นเหลือเข้าหากันอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับหนึ่งไม้เท้าการเริ่มโอกาสใหม่ๆที่จะมีเข้ามากับโครงการอะไรที่จะไปสู่ความเติบโตหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็เป็นโอกาสดีที่จะมีโอกาสการงานได้รับเข้ามานะครับที่จะมีอาชีพมีรายได้ต่อไปการเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆนะครับก็จะไปสู่การปลีใบแตกยอดสู่ดอกออกผลได้ในทิศทางที่ดีนะครับกับ ความเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วไปสู่เป้าหมายนะครับกับคุณภาพศักยภาพของท่านนะครับที่มีการดูแลบริหารจัดการสู่ความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านที่จะมีเกินมีการเดินหน้าเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดีไปสู่เป้าหมายที่หวังตั้งใจเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วนะครับกับการทุ่มเทเอาใจใส่นะครับเรียกว่ามีฉันทะนะครับกับข้อแรกในเรื่องของนิบาตสี่นะครับรักในพึงพอใจในสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านที่ดูแลด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนำมาซึ่งความมั่งคั่งความสำเร็จอุดมสมบูรณ์นะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับกับการงานธุรกิจของท่านที่มีความสำเร็จนะครับนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แม้จะมีสถานการณ์ของรายจ่ายอะไรที่จะต้องใช้จ่ายที่ตามแบบแผนกำหนดเอาไว้ที่จะต้องใช้ต้องจ่ายก็ตามนะครับก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนปัญหาทางการเงินให้กับชาววันจันทร์แต่อย่างใดนะครับกับการเงินรายรับที่มาเข้ามามากมายนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีสู่ทิศทางของความอุดมสมบูรณ์บางท่านก็มีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาได้ด้วยนะครับสิบเหรียญขึ้นมาโอกาสของการเสี่ยงดวงหรืออะไรต่างๆนะครับที่จะได้รับโอกาสเข้ามาเติมเต็มในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดบางทีมีการเดินทางนะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นหลังจากที่รอคอยหรือหวังที่จะมีรักเข้ามานะครับก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้หรือบางคนนะครับอยู่กับครอบครัวรักกับตัวเองก็มีความสุขอบอุ่นมั่นคงในทิศทางที่ดีจึงอาจจะไม่มีสถานการณ์ของความปรารถนาที่จะมีรักเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่ให้มั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาสร้างความหงุดหงิดอะไรบ้างก็ตามนะครับแต่ก็ดูแลเอาใจใส่ด้วยความรู้สึกห่วงใยด้วยความหวานด้วยความโรแมนติกนะครับก็สถานการณ์ต่างๆที่หงุดหงิดนั้นได้รับการคลี่คลายแก้ไขไปในทิศทางที่มั่นคงที่นำมาซึ่งความอบอุ่นนะครับภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับโดยแองแม่นะครับสถานการณ์ที่อาจจะบางท่านนะครับวันจันทร์หลายๆท่านมีการรอคอยก่อนหน้านี้นะครับในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะไปสู่ของความเจริญเติบโตแต่อาจจะที่ผ่านมาอาจจะทำให้ ชาววันจันทร์นั้นเจอกับสภาวะของความขัดแย้งหรือความไม่ส่งเสริมในการเห็นด้วยอะไรก็ตามนะครับต่อนี้ท่านจะได้โอกาสของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่จะไปสู่ของความปรารถนานะครับที่ออกจากสภาวะของความขัดแย้งต่างๆนะครับกับการมีคุณภาพของท่านในการที่จะพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีรู้จักใช้การสื่อสารการใช้วาจาการโน้มน้าวหรือการประชุมหารือกันอะไรในทิศทางที่ดีที่จะเห็นเป็นในทิศทางเดียวกันที่จะไปสู่ของความเติบโตกับการเริ่มต้นต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจนะครับก็ได้รับการดูแลบริหารจัดการยกระดับความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านอาจจะมีโครงการอะไรใหม่ๆที่ก่อนหน้านี้ได้มีการเตรียมการเอาไว้นะครับแต่ไม่มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นกับการเริ่มต้นนะครับอาจจะอยู่ในช่วงของการเตรียมวางแผนวาด พิมพ์เขียวอะไรเอาไว้นะครับแต่ไม่มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นทีต่อไปนี้ท่านจะมีโอกาสนะครับในการที่จะนำมายกระดับความเติบโตต่อไปแล้วก็ที่ดูแลอย่างมั่นคงก็มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับโดยศักยภาพของการบริหารไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการในตำแหน่งต่างๆหรือในธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลให้ทิศทางการเงินของชาววันอังคารนั้นนะครับก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความมั่นคงทั้งระยะใกล้และก็ส่งผลประโยชน์ทางในระยะยาวนะครับก็เข้ามาเติมเต็มให้มีเงิน ด้วยสู่สภาพคล่องยกระดับ ทิศทางของการมีเงินอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของชาววันอังคารนะครับคนโสดนะครับบางคนก็จะมีความพึงพอใจใครอยู่นะครับเพียงแต่ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆเท่านั้นยังไม่เปิดเผยในความรู้สึกบางคนก็อยู่ในการรักกับตัวเองอย่างมั่นคงนะครับก็อยากอยากอยู่กับความโสดไปนานๆบางทีก็มีการพิจารณาเลือกพอสมควรนะครับส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสความรักอาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันได้เช่นกันบางทีก็จะพบกับคนที่มีความมั่นคงทางฐานะการเงินการงานนะครับและก็อาจจะเป็นในลักษณะผู้ใหญ่ นะครับที่อาจจะมีจิตใจเมตตาอุปมารีเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ใส่ใจ ซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ได้ยกระดับความเติบโตความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่ามั่นคงนะครับไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับของชาววันอังคารเจ็ดเหรียญนะครับการรอโอกาสนะครับในการที่จะ ทำอะไรก็ตามหรือจะลงทุนอะไรก็ตาม ที่จะไปสู่ทิศทางของความเจริญเติบโต ที่ผ่านมาบางทีอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรที่ทำให้ไม่มีการเริ่มต้นเพียงแต่รอจังหวะรอโอกาสเพื่อที่จะคลี่คลายหรือแก้ไขปัญหาหรือหาแนวทางในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นยุติลงนะครับแล้วก็ไปสู่ของการเริ่มต้นแล้วก็ผลักดันขับเคลื่อนสู่ความเติบโตต่อไปในตามหวังตามหวังตามปรารถนานะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับก็มีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่เจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุข สมหวังนะครับมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆให้กับชาววันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์นั้นจะรับการตัดจบในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่ของการเริ่มต้นที่ดีๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับไปสู่ของความสดใสความสำเร็จที่จะมีเข้ามาที่จะตัวเข้ามาเติมเต็มกับผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ในทิศทางที่ดีบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในที่ทำเลประกอบสัมมาอาชีพได้ด้วยนะครับหรือบางท่านมีโอกาสในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในการดำรงตำแหน่งโยกย้ายอะไรกันเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็เป็นทิศทางที่จะไปสู่ทิศทางของความเติบโตมากกว่าเดิมที่จะมีเข้ามานะครับก็เป็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่รุ่งเรืองมากกว่าเดิม ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางวันการเงินที่ได้รับเข้ามาดูแลนะครับทำให้ดูแลตัวเองและครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นมั่นคงในทิศทางที่ดีรายได้รายรับที่มีเข้ามาหลายๆเส้นทางบางทีก็เกี่ยวกับเส้นทางจากความเป็นความตายหรือเกี่ยวกับชีวิตของผู้อื่นนะครับการเงินหรือบางคนก็เงินตราจากต่างประเทศหลั่งไหลเข้ามาหรือในโครงการสำคัญสำคัญใหญ่ๆที่ได้รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์การเป็นเจรจาเป็นนายหน้าอะไรก็ตามนะครับที่จะนำมาหรือการทำงานที่ร่วมกับคนในครอบครัวนะครับทำอยู่กับบ้านอะไรก็ตามที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่มั่นคง ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์นะครับของชาววัน พุธกลางวันนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับก็ส่วนมากก็จะอยู่กับครอบครัวหรือรักกับตัวเองด้วยความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีจึงอาจจะไม่มีสถานการณ์ในการโหยหาในความรักความสัมพันธ์นะครับก็อยู่แบบโสดๆมีความสุขมั่นคงในทิศทางที่ดีส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการดูแลใจใส่อย่างมั่นคงนะครับที่ใส่ใจด้วยความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีแม้บางคู่จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาในวันนี้นะครับให้มีการเดินทางห่างเหินกันเกิดขึ้นได้ด้วยภาระหน้าที่นะครับบางท่านมีโอกาสห่างเหินกันถึงต่างประเทศได้ด้วยแต่ความห่างไกลไม่ได้สร้างความทุกข์ใดๆให้เกิดขึ้นนะครับมีแต่ความรู้สึกห่วงใยผูกพันรักกันด้วยความกลมเกลียวอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธ กลางวันเก้าถ้วยนะครับความสำเร็จความสุขสมหวังที่มาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะครับและสถานการณ์ของความสำเร็จนั้นนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับด้วยโชคชะตาวาสนาและก็ด้วยความพยายามความทุ่มเทการคิดในแง่ที่แตกต่างนะครับก็จะทำให้ชาววันพุธกลางวันนั้นพบกับเส้นทางดีๆนะครับที่จะเพิ่มคุณภาพเพิ่มศักยภาพที่จะนำมาซึ่งความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่พัฒนารุ่งเรืองนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มี หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านที่ได้รับการดูแล ด้วยความทุ่มเทด้วยความใส่ใจและก็การแก้ไขปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาก็ตามนะครับที่มีศักยภาพสูงในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จแม้นปัญหาจะยุ่งยากอะไรก็ตามนะครับก็จะทำให้ชาววันพุธกลางคืนนั้นตัดสินใจและแก้ไขปัญหาได้อย่างคล่องตัวนะครับแล้วก็นำพาการงานธุรกิจของท่านนั้นเดินหน้าพัฒนาต่อเนื่องในทิศทางที่ดีสร้างโอกาสใหม่ๆของการเริ่มต้นอย่างมีคุณค่านะครับบางท่านอาจจะมีโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือมีการขยับขยายพัฒนานะครับอาจจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาติในการที่จะทำอะไรใหม่ๆขยายอะไรใหม่ๆสู่ความเติบโตให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับธุรกิจสื่อสารออนไลน์ใดๆก็มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสการงานขึ้นมาให้มีอาชีพมีรายได้หรือบางคนอาจจะมีการยกระดับงานอะไรที่เป็นงานอดิเรกนะครับที่ยกเอามาเริ่มต้นของการสร้างรายได้รายรับต่อไปในทิศทางที่เติบโตในเส้นทางการเงินนะครับจากวันพุธกลางคืนในวันนี้การเงินก็หลั่งไหลเข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับกับความสำเร็จความเติบโตเงินตราจากต่างประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาด้วยความเติบโตนะครับบางท่านก็มีโอกาสเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆอาจจะเป็นโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญหรืออาจจะเกี่ยวกับ ความไม่รักความเมตตาปราณีนะครับที่ได้รับถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาเงินก้อนใหญ่ๆหรือบ้านที่ดินหรือบางทีเกี่ยวกับรถก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามา สู่ความเติบโตรุ่งเรืองต่างการเงินทรัพย์สินนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนโสด แม้นบางคน จะมีสถานการณ์ของการตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้ก็ตามก็มีโอกาสนะครับที่บางทีรักนั้นอาจจะเข้ามาโดยที่ท่านยังไม่ทันตั้งตัวไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับก็เข้ามาเริ่มต้น สานความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์วันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่แม้จะมีอะไรเป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามครับก็ใช้ความสุขุมใช้เหตุใช้ผลนะครับในการจะดูแลพัฒนาความรักความเติบโตต่อไปมอบความรู้สึกที่ดีที่เป็นรักล้นใจเข้าหากันแก้ไขปัญหาต่างๆในความรักความสัมพันธ์ได้ราบรื่นเสียได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางคู่ก็จะมีโอกาสในการเริ่มต้นกับการนำพาไปท่องเที่ยวหรือการทริปการทัวร์อะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้ มั่นคงยิ่งขึ้นไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับอัศวินถือไม้เท้านะครับการมี passion มีพลังในการที่จะขับเคลื่อนสู่ความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่ดีกับการบริหารการจัดการที่อย่างมีคุณภาพนะครับก็ส่งผลให้ความสำเร็จเกิดขึ้นนำมาซึ่งความมั่นคงความรุ่งเรืองนะครับที่จะนำมาเติมเต็มความสุขความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้กับชาววันพุธกลางคืนต่อไปนะครับอย่างต่อเนื่องเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มี แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับการงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางท่านนั้นอาจจะมีการ เริ่มต้นของการไปจับในเรื่องของโครงการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีเข้ามาหรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการเป็นนายหน้าอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งผลกำไรในทางที่รุ่งเรืองก็เป็นโอกาสดีๆหรือคนว่างงานนะครับก็มีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสการมีงานทำเข้ามานะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีที่จะมีรายได้รายรับต่อไปการงานที่มีความมั่นคงอยู่แล้วไม่ว่าตำแหน่งประจำหรือธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามนะครับที่ได้รับการดูแลบริหารมั่นคงอย่างต่อเนื่องบางท่านก็จะมีการขยับขยายต่อยอดอะไรสู่ความเติบโตนะครับบางทีก็มีผลกำไรที่เป็นเงินเก็บเงินออมอาจจะนำมาพิจารณาลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมต่อยอดต่อความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีก็นำมาทำให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับงานเงินที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บางท่านก็มีโอกาสนะครับเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆที่ได้รับมามีตั้งบางคนก็เกี่ยวกับการเสี่ยงดวงนะครับการมีโชคมีลาภเงินพลุกๆเข้ามาหรือบางคนด้วยพลังเองความรักความเมตตาความเสน่หานะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้กับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆหรือเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดิน ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือบางทีเกี่ยวกับรถก็ได้บางท่านที่อาจจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเติมเต็มในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับคนที่โสดนะครับบางคนก็อยู่กับความรักตัวเองอยู่กับครอบครัวก็สุขอบอุ่นอย่างมั่นคงนะครับจึงไม่โหยหาในสถานการณ์ของความรักส่วนบางคนก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับกับการเริ่มต้นนะครับที่จะมีรักดีๆเข้ามาสร้างความผูกพันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับที่ดูแลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีคุณค่าอย่างไรก็ใส่ใจอย่างมีคุณค่าอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องและก็มีการเติมเต็มอะไรใหม่ๆเข้ามาดูแลนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยิ่งกระชับความสำคัญสัมพันธ์ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับป้ายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ ก้าวไม้เท้านะครับสถานการณ์อะไรที่เป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆนะครับที่ยังวนวนเวียนเวียนเข้ามาให้กับชาววันพฤหัสบดีรับมือแล้วก็แก้ไขนะครับที่ทำให้บางท่านก็เสียความรู้สึกนะครับแต่ว่าท่านจะพบกับเส้นทางดีๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์มาช่วยเห็นชี้แนะเป็นแนวทางให้ท่านได้แก้กับปัญหาต่างๆที่มันซ้ำๆวนๆเวียนๆนั้นได้จบสิ้นเสียทีนะครับก็เป็นโอกาสที่จะถูกกำจัดปัญหาต่างๆที่มันซ้ำๆเดิมๆได้แก้ไขอย่างถาวรนะครับก็เป็นเส้นทางที่จะเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดี เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มีหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้านะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ได้รับการดูแลใจใส่ทุ่มเทด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้นะครับบางท่านอาจจะเจอกับปัญหาที่เข้ามาจุกจุกจิกจิกนะครับซึ่งบางทีก็แก้ไขแล้วก็ยังยังเป็นปัญหาอยู่นะครับก็ทำให้ชาววันศุกร์นั้นมีการทุ่มเทนะครับในการที่จะแก้ไขแล้วก็พัฒนาดูแลการงานธุรกิจของท่านให้เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีก็จะพบกับเส้นทางดีๆนะครับที่บางทีก็เป็นเส้นทางที่เข้ามาที่คาดไม่ถึงหรือเป็นเส้นทางเซอร์ไพรส์เหมือนปาฏิหาริย์เข้ามาเกื้อกูลนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสามารถคลี่คลายปัญหาอะไรที่ยุ่งยากได้เบ็ดเสร็จในทิศทางที่ดีแล้วก็พาการงานธุรกิจของท่านนั้นเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่มั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีเทาๆหรือธุรกิจสีสว่างก็ตามนะครับก็นำมาซึ่งความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันศุกร์ก็หลั่งไหลเข้ามากับความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ที่สดใสหรือธุรกิจสีเทาๆอะไรก็ตามนะครับบางท่านก็ได้รับเส้นทางทางการเงินที่เข้ามาที่คาดไม่ถึงก็ได้บางทีก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเส้นทางที่จะมีรายได้ได้รับเข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์ที่คาดไม่ถึงก็ได้นะครับหรือบางคนที่ถูกเสน่หานะครับก็อาจจะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลส่งเสริมนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีกับการทางการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาแต่ในเรื่องของรายจ่ายนะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะบางทีท่านอาจจะเป็นผู้ที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับอาจจะเป็นสายเปย์ง่ายๆนะครับที่จ่ายออกไปง่ายเพื่อเติมเต็มความพึงพอใจเติมความสุขให้กับตัวเองนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับจากวันศุกร์นะครับคนที่โสดบางคนก็มีโอกาสจะได้พบรักเกิดขึ้นที่ใครเข้ามาสร้างความหวั่นไหวให้ตกหลุมเสน่ห์รักได้เช่นกันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีความรักเข้ามาแต่บางคนก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีรักอาจจะเข้ามาเป็นรักที่เกี่ยวกับรักเป็นพิษก็ได้รักเกี่ยวกับเสน่หาราคะหรือรักอะไรที่มันแอบแฝงด้วยผลประโยชน์อะไรซ่อนอยู่เบื้องลึกข้างหลังก็ได้อันนี้ก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนส่วนบางคนก็อยู่กับความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องนะครับกับการดูแลใจใส่ในเรื่องการงานธุรกิจนะครับอาจจะไม่ใส่ใจหรือมีการเลือกพอสมควรนะครับกับสถานการณ์ของความรักที่จะมีเข้ามาส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่นะครับที่ทุ่มเทด้วยพลังแห่งเสน่หาคลั่งไคล้เข้าหากันอะไร อะไรที่บางทีไม่เคยมอบให้กับความรู้สึกอ่อนไหวอ่อนหวานนะครับก็จะนำมามอบให้เพื่อพัฒนากระชับความสัมพันธ์ให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับ สแตรงนะครับความแข็งแรงความมั่นคงที่เกิดขึ้นกับการทุ่มเทดูแลใจใส่ด้วยความใส่ใจนะครับก็เรียกว่าเจาะให้ถึงแก่นแท้ใน เนื้องานหรือในสิ่งที่ดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับก็ทำให้ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่สมดุลกับความสำเร็จที่เข้ามานะครับ Temperance นะครับแล้วก็เดินหน้าสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยความใส่ใจด้วยความพึงพอใจที่ตั้งทุ่มเทดูแลใจใส่ด้วยเรียกว่ามีฉันทะในการที่จะดูแลสถานการณ์ต่างๆที่ดูแลรับผิดชอบอยู่นั้นให้เติบโตเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามแปดนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับขออภัยกับเสียงฝนด้วยนะครับที่สร้างความรบกวนนะครับ พลังดวงของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านนะครับที่ได้รับการดูแลใจใส่แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับให้มีความเติบโตได้รับชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับกับความชัยชนะของความเติบโตนั้นได้รับพลังการสนับสนุนเกื้อกูลอย่างต่อเนื่องของเส้นทางของความเติบโตนะครับแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาจุกจิกก็ตามที่จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นใช้สถานการณ์ในการคิดพิจารณาในเรื่องของการตัดสินใจก็ตามนะครับแต่ก็ท่านจะพิจารณาด้วยความรอบคอบนะครับเพื่อที่จะตัดสินใจสถานการณ์ต่างๆนั้นออกมาในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จความชัยชนะเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในเรื่องของธุรกิจสื่อสารออนไลน์นะครับก็เป็นเส้นทางของความเติบโตได้รับการสนับสนุนด้วยพลังของมวลชนในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองในเส้นทางการเงินนะครับการเงินของชาววันเสาร์นั้นเงินก็หลั่งไหลเข้ามากับความสำเร็จในหน้าที่ตำแหน่งประจำต่างๆหรือธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้วหรือในทางธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์ทางโลกโซเชียลอะไรก็ตามนะครับที่ดึงดูดการเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับก็ทำให้การเงินของชาววันเสาร์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้จะมีในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกก็ตามนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนทางการเงินให้กับชาววันเสาร์แต่อย่างใดนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับคนโสดนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการเลือกเยอะพอสมควรเช่นกันนะครับในการที่จะตัดสินใจมีรักนั้นไม่ใช่ตัดสินใจได้ออกมาง่ายๆนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของความคิดพินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนนะครับถ้าหากว่าไม่แน่ใจก็ไม่มีการตัดสินใจในการที่จะมีความรักเข้ามานะครับส่วนบางคนคนโสดนะครับก็ยังเดินหน้าต่อไปกับความคนโสดที่ยังไม่พบรักเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ได้รับการดูแลใจใส่นะครับแม้จะมีปัญหาเข้ามาในความรักความสัมพันธ์แบบจุกจิกก็ตามนะครับก็ได้รับการคลี่คลายแก้ไข และก็นำพาความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตด้วยชัยชนะอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับหกดาบนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหากับชาววันเสาร์นั้นจะรับการแก้ไขเยียวยาต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับจากการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับเป็นทีมเวิร์กในทิศทางที่ดีนะครับการคุยเจรจากันปรึกษาหรือกันประชุมกันนะครับเพื่อหาข้อยุติที่เป็นปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับแล้วก็ไปสู่ทิศทางของความเป็นน้ำหนึ่งเดียวใจกันในการที่จะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งมั่นคงอย่างต่อเนื่องอย่างมีคุณค่านะครับให้เกิดขึ้นกับชาววันเสาร์นะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ หนึ่งสาม หกสองหกนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ